ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะวันนี้แอดมินนะคะก็มาตามนะคะอาจารย์แมวนะคะ863นะคะท่านผู้ชมนะคะแตก3ตัวตรงนะคะวันนี้ก็ วันพระนะคะแล้วก็ฉายหนังให้ผีดูวันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะปล่อยตัวเลขให้วันนี้เลยนะคะเพราะว่าทีมงานของเรานะคะอีกช่องหนึ่งนะคะก็ปล่อยไปแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามอาจารย์แมวนะคะ จะฝันตรงกันกับลูกหรือเปล่านะคะคือบาวศักดิ์นะคะค่ะอโรดเดอร์นะคะ FC เนาะค่ะเดี๋ยวเรา ไปตามอาจารย์พร้อมกันนะคะว่า
ครับผม เอามามื้อนี้ก็สิอยากมาตามคำฝัน
จ้ะ
มา
ตามความฝันของพ่อจ้ะ
ตามคำฝันก็ฝันดีดี แต่ว่ามามื้อคืนกับมื้อคืนวานนี้ ฝัน มื้อคืนนี่ก็ ว่าเป็นโยมล่ะเข้าไป เถียงกันบอกพ่อ อ้าวหมู่มึงอยากไป ลาวไปเขมรไปพม่าก็ไป มึงบอกเขาทีละมันเถียงกัน
โอ้
มึงว่าตัวใด กูก็ว่า184
184
แต่ที่นี่หมอหนึ่ง ห้องกูเด้ห้องกูนี่กูมักหกมันว่า
โอ้เถียงกัน
มันเถียงกัน
ค่ะ
กูห้องกูกูมัก684
อืม
มานี่ หมอที่ย่างมาที่หลังหมอ กูว่ามันมีหก
อืม
เลขนี่มีหก เลขมื้อนี้มันมีหกเนี่ย พ่อก็เลยว่ามันสิหกหยัง
อืม
มันหกอันใด พ่อก็เลยว่า อันมึงโง่หลายมึงเอาหัวมึงนั่นโขกลงพื้นพุ่นมันว่า
อืม
พ่อก็เลยว่ามันหัวมันสิเป็นศูนย์บ่ พ่อก็เลยว่ามันสิเป็น60หรือ06บ่
อืม
นั่นน่ะ
ค่ะ
อากาศ มาที่นี่คืนวาน ก็ฝันตอนนั้นว่า พระกับเณร เข้าไปเพิ่นไปยืนอยู่หม้องโอ่งน้ำพ่อนั่นน่ะ
จ้ะ
ฮู้เมียแล้วบ่โยมฮู้เมียแล้วบ่ว่าซั่น พอดีว่าในนิมิตคำฝันพ่อได้ เปิดหน้าต่างข้างตะวันออกนี่ออกแนมไป เห็นพระกับเณรยืนอยู่ พระนี่บอกให้เณรว่าเอามือซุกหัวเณรว่าไปบอกเลขเขาทีละ
โอ้
ย่างมาบ่ทันได้บอกพ่อเณรบอกว่าอาจารย์ผมหลงผมหลง ห่วยมึงคือจังโง่แท้เพิ่นเอามือซุกหลังเณรน้อยมา
อืม
เณรน้อยก็เลยฮ้องขึ้น เทิงฮ้องเทิงเต้นนั่นล่ะเณรน้อยก็ได้84 84เนี่ย
อืม
จังสิว่าจั่งใด นั่นล่ะที่นี่พ่อก็เลยว่า เณรนี่มันสิเป็นหนึ่งบ่นั่นนะ
ค่ะ
พ่อเลยเอา184
184
เอาแปลเป็นเณรนี่เป็นหนึ่งหั้นนะ
จ้ะ จ้ะ
เพราะว่ามันฮ้องบอก
อื
เณรน้อยก็เทิงเต้นเทิงบอก
ม บ่
แต่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเลขนี่สิไป รัฐบาลไทยเราหรือว่าสิไปต่างประเทศเพิ่นก็บ่บอกหั้นนะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเพิ่นฮ้องมาจั่งซั้น
จ้ะทั้งร้องทั้งเต้น
เณรนั่นน่ะ นั่นล่ะ มาอีกมื้อคืนนี่ล่ะคืนสุดท้ายนี่ล่ะ ก็มาฝันนี่ว่าเป็นโยมเข้าไป
ค่ะ
เข้าไปหาก็ไปเอิ้น พ่อนี่ล่ะ เอ้ยเอ้ยนอนหลับยังลุกลุก บ้านนี้พ่อก็ว่า เงยคอฟังเสียงมันเว้ากันนี่ล่ะมาฮอดบ้านเขาแล้ว ฮอดเรือนเขาแล้วก็บอกเขาติล่ะมึง
อืม
มันก็ได้บอกตัวนี้คือกัน
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าให้ย้ำว่าเป็น รัฐบาลไทยเราแล้วก็บ่ว่า ไปลาวไปต่างประเทศเพิ่นก็บ่ว่าเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ก็ให้ FC ทุกหม้องทุกบ่อนก็พิจารณากันเบิ่ง เนาะมักก็ซื้อ บ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะ
ค่ะ
เอาไปใส่ถุงไว้ก็ได้ มันห้ามบ่ได้เดะ
ค่ะ
ห้ามคนเพราะว่าความอยาก บ่ว่าแต่ไผดอกพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็มีความโลภความหลงคือกัน
อืม
เนาะ
จ้ะ
ทีนี้ก็บ่แม่นว่าพ่อที่ได้ชักชวนญาติพี่น้องมา
ค่ะ
เล่นในการพนันเด้ พ่อเองพ่อก็บ่อยากให้งมงายดอก
จ้ะ
แต่ว่าเราห้ามคนบ่ได้ห้ามความอยากบ่ได้
อืม
ถ้าเกิดเขาอยากเขาหิวเราไปห้ามเขาเขาบ่ได้กินได้อยากเราก็เป็นทุกข์อีกเด้
แม่นค่ะพ่อ
แม่นบ่
จ้ะ
ตัวนี้ก็ให้พี่น้องพิจารณากัน ถ้ามักก็ซื้อบ่มักก็บ่เป็นหยัง
นั่นน่ะเอามา
แต่ว่ารัฐบาลไทยเรา นะก็สิเว้าไปซะแต่ว่ามันอีกมันก็ยังหลายมื้อหลายเว็นอยู่เด้อ
จ้ะแม่นอยู่พ่อ
ที่ว่าเพิ่นให้เอาลูกปิงปองใหญ่มาให้พ่อถมนี่ ก็พ่อก็ได้ขอเบิ่งเพิ่นแล้ว
โอ้
เรียบร้อยแล้วแต่คืน
เบิ่งแล้ว
นะ รัฐบาลเฮา
ปล่อยหมดเลยบอกวันนี้
เพิ่นไปเลยเนาะ ปล่อยไปเลย
ครับ นี่เลขพ่อปล่อยหมดเลยครับวันนี้
<coughs> เนี่ย
อันที่ว่าเอาลูกอันนั้นถมแม่พ่อ
ที่ว่า ที่มาตามมื้อนั้นเนาะ
ค่ะ
ที่พ่อว่าเพิ่นยังบ่ทันให้เปิด ที่นี่มาเมื่อคืน เพิ่นให้คนสองคนนี่เอาเข่งไปคนละหน่วย เพิ่นว่าปู่นี่สั่งมาว่าให้เอาผ้านี่ซุบน้ำไปเลย
อืม
เพิ่นจีงขึ้นมาเพิ่นก็เอาผ้าเช็ดดินออก เช็ดทุกหน่วยเลย3หน่วยนี่
จ้ะ
ที่นี่ก็พวกเขาก็วงกลมไว้ทุกหน่วย
ป๊าดเนาะฝันดี
นะ แต่แล้วเขาก็บ่อยากให้พ่อเบิ่งดอกเพราะว่าเขาย้านปู่ด่า
อืม
พ่อก็เลยบอกว่าให้เบิ่งแหน่ เพิ่นบ่ได้มานำเพิ่นคงสิบ่รู้ดอก
ค่ะ
ถ้าเพิ่นรู้ก็บอกว่าผู้ใดบอกให้ บอกเขา บอกว่าพ่อแมวขอเบิ่งเด้อ ที่นี่ค่ะพ่อได้เบิ่ง เนี่ยเลขเพิ่น
ครับ
434
434
อื
434
ม
เลขงวดเนี่ยรัฐบาลไทยเฮางวดประจำวันที่2เนี่ย
ค่ะ
ถ้าบ่มาตัวนี้ก็ลงแต้มเดียว
อืม424
424อ๋อ
424ตอนนี้อย่างนี้ขึ้นมาก็เป็น 434นะ
ค่ะ
นี่เลขล่าง
ครับล้างมีแค่นี้เนาะพอ
ค่ะ
ก็ให้พี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนก็ ยอมได้ล่ะ
ครับ
อือฮึ
เพราะว่ามันก็ยังหลายมื้ออยู่
แม่นค่ะพ่อ
หาบางเที่ยเพิ่นได้เบิ่ง นอกเบิ่งหนังแล้วเพิ่นได้กินได้อยากอาจเพิ่นสิว่าตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
มันยังได้มั่นใจกัน
จ้ะ
เด้อ
จ้ะ
สอดหูเข่งเขาก็หามกัน
โอ้
ทั้งนั้นผู้หนึ่งทั้งนี้ผู้หนึ่ง
ต้องห้ามอีกอ๋อ
ฝันดีแรง
มันก็หามอีก
เรื่อง
พ่อก็เลยบอกว่าเลขจังได๋ก็หามอีกคือเก่า
มันสิหาม แม่นค่ะพ่อ
นี่พ่อก็เลยลิงใส่ว่า ลูกบอลมันก็3ลูกอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
เนาะ
จ้ะ
คันเฮาสิแปลมันก็เป็น3ดอก
จ้ะ
วางใด
หามก็คือสามอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น พิจารณาคนสองคนก็สี่ขาคือเก่า
ฝันดี ค่ะ คนสองคนสี่ขาแม่นเนาะ
ถ้าไปเที่ยวลาวพ่อก็เลขนี้ผมพ่อถ้า
ไปเที่ยวลาวกะพี่น้องมักไปต่างถิ่นต่างประเทศก็ให้เบิ่งเอาตัวละ5ละ10ก็ได้เด้อแต่ว่าตัวที่เพิ่นย้ำว่าอยากไป
ไปลาว
ไปลาวหรือว่าไปเพื่อนบ้านเนี่ยเพิ่นก็ที่สิเป็นตัวนี้ของเพิ่น
อืม
มันก็มาสองคืน
ค่ะ
เลขตัวเดียว
หันไปลาว
นี่ก็สิปันเป็นได้ก็เป็นล่าง นะแต่พี่น้องมักไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าความลาวก็ไปสาคำบัดนี้คือสิได้ถามอยู่ดอก เรือแพเขาหากินหาอยากได้ถามเลยขอร้องให้เขาไปส่ง บ่ต้องให้เขาถึงร้อยดอกเขาก็ไปส่งให้ เด้อ